คืนนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วค่ะ เจอกันอีกนะคะ กับหลายๆ รายการค่ะ มากรายการ ลาวทีวี นอยสตาร์ นอยทีวี ลาวสตาร์ ลาวสตาร์ อุ้ย ลาวสามัคคี ขนาดพูดยังนี่เลยเนาะ งงตัวเองแล้ว อันนี้อย่าสงสัยนะคะ เลข 8 นะคะ เลข 8 นะเนี่ย เลข 8 ของเรานะ ปากกาจะหมึกหมดละ จะได้ซื้อใหม่ละ โอ้ย ยังไม่ไปซื้ออีกนะน้องๆ เนาะ ได้เท่าไหร่แล้ว 2 อาทิตย์แล้วมั้ง ปากกาเมจิกเรา โอ้ เสียงทำไมเป็นอย่างนี้เนาะ เสียงไม่สดใสเลย มันก็ดึกแล้วเนาะ พูดถึงนะ เนี่ย น้องๆ คะ นี่ตามนี้เลยค่ะ ใครชอบก็ดู ใครไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อันนี้คือแนวทางนะคะ แค่แนวทาง มีเข้ามีหลุดค่ะ น้องๆ ค่ะ พี่จะทำเข้าทุกวันก็คงอัจฉริยะแล้วเนาะ เก่งแล้วเนาะ ถ้าเข้าทุกวันเนาะ แนวทางของเราทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จะเข้าจะหลุด โอ้ย วันๆ พี่ก็ได้แต่แก้ตัวนะ ไม่รู้จะพูดไง มันหลายอย่างไงคะน้องๆ เวลาลงแล้วมันก็งงอะเนาะ วันนี้ขอให้ไปตามนี้นะ ขอให้ปังๆ ตามนี้เลย ดูเลขสังเกตนี่ เลขจะเหมือนกันหมดเลยเนาะ แปลกจังเลย ทำมาได้ไงอย่างเงี้ย ดูดิ เลขวิ่ง เลขรูด เลขมีเลข 3 ก็ไม่มี เลข 5 ก็ไม่มี ที่สังเกตนะ เลข 8 ก็มีตัวเดียวนอกนั้นทั้ง 1 ทั้ง 0 โอ้ยเนาะ งง ทำอะไรออกมาทำไมมีแต่ 0 มีแต่ 0 0 0 นี่แหละ เลขมันถึง 0 เยอะไง ทำออกมาทีไร 0 เยอะ เยอะกว่าเพื่อนเลย เยอะมากค่ะ ไม่ลงก็ไม่ได้ เสียดายเนาะ เผื่อมาทุกอันว่าไงอะเนาะ มันก็ไม่แน่ไม่นอน เนี่ย ทำไมเลข 5 นี่เขายากยากเวลาทำ เลข 5 เลข 8 วันนี้เลข 7 ก็ไม่เท่าไหร่นะ 1 2 3 4 นะคะ ประมาณนี้นะคะน้องๆ ค่ะ ใครไม่ชอบก็ผ่าน ใครชอบก็ตาม คนละบาท 2 บาท อย่าเล่นเยอะนะคะ แค่แนวทางนะคะน้องๆ ค่ะ ไม่แนะนำให้เล่นหรอกค่ะ แต่ว่าก็อยากทำแนวทางนะว่าเราจะทำเข้าไหม เนี่ยทำมา ไม่ใช่ทำมา ทำมาประมาณเดือนหนึ่ง แต่ที่เคยทำแล้วก็เล่นเองนะ โดยที่แบบมันเข้าบ่อยอะ ประมาณ 3 เดือนค่ะน้องๆ ค่ะ 3 เดือนนะ ถึงได้ลงมาคลิป ได้ลงคลิปอย่างเงี้ย เพราะคิดว่าทำเข้าไง ทำเข้าบ่อยจน โอ้ย จนปังๆเนาะ เฉพาะดาวโจนส์นี่เมื่อก่อนนี่โห เล่นคนเดียว เฮคนเดียว บางครั้งไม่เข้าไปลุ้นนะ ก็ว่าถ้าดาวตอนนี้นั่นนะจะหลับจะนอน ตื่นขึ้นมาโอ้ยดีใจ ถูกแทบทุกวัน ทุกวันเลยก็ว่าได้ดาวโจนส์เมื่อก่อนเนาะฮานอยด้วย ฮานอยก็ถูกทุกวันเมื่อก่อน เมื่อ 3-4 เดือนที่แล้ว ทำมาเรื่อยๆทำเองเล่นเอง เล่นเองชงเองนักเลงพอประมาณนี้ค่ะ แล้วก็มาให้แนวทางน้องๆนะคะ แบ่งปันค่ะ คงไม่ว่าอะไรนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านประมาณนี้นะคะน้องๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามพี่ตลอดนะ รักทุกคนนะ จุ๊บๆ